ปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ ถ้าเราต้องการให้เขางอกไวๆ เราต้องแช่น้ำ 1 คืนจ้า ป้ากวางก็จะแช่รวมกัน ถั่วแขก ถั่วลันเตา แช่ผสมผสานกันค่ะ คืนหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นถั่วลันเตาที่โผล่มาละหย้อยละหย้อย ปลูกเอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนการปลูกก็โกยดินลงมาแบบนี้ ป้ากวางทำแปลงทิ้งไว้ตั้งนานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าโกยดินให้เขาซุยๆ สักหน้อย เสร็จแล้วมาทำร่องๆ เลยค่ะ ตอนนี้ป้ากวางจะปลูกถั่วแขกก่อนนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงของถั่วแขก ก็จะใส่ลงไปเรียงเม็ดเลยค่ะ ถั่วแขกเนี่ยใส่ถี่ๆ ลงไปเลยพี่น้องจ๋า ต่อไปก็จะมาทำร้านทำเพิงให้เขาอยู่นะคะ รอให้เขางอกก่อน ตอนนี้ก็วางเมล็ดลงไปค่ะ เพราะอุณหภูมิใช้ได้เรียบร้อยแล้ว ป้ากวางก็ทำอยู่สามร่องด้วยกันค่ะ พอใส่เมล็ดเสร็จเรียบร้อยก็ทำการถมดินเลยค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำทุกวันทุกวัน พวกถั่วพวกแตงกวาเนี่ย เขาจะชอบน้ำนะคะ น้ำฉ่ำๆ เลยค่ะ รดน้ำบ่อยๆ เริ่มต้นลงผักแรกๆ ป้ากวางก็จะรดด้วยฝักบัวก่อนนะคะ ถ้าผักมันเยอะๆ เต็มสวน เราก็จะใช้สปริงเกอร์ค่ะ
พวกอุปกรณ์เก่าๆ ป้ากวางก็จะเก็บไว้ปลูกในปีหน้าต่อไปจ้า